จากนั้นทอดพระเนตรการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินในพื้นที่ที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์อาทิ กองทุนแม่ของแผ่นดิน ชุมชนบ้านสายเตียนจังหวัดพัทลุง ส่งเสริมให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติด มีรายได้จากการเลี้ยงสัตว์ รวมถึงงานหัตถกรรมเช่น การร้อยลูกปัด และการทำผ้าบาติก กองทุนแม่ของแผ่นดิน ชุมชนปู่เจ้าสมิงพราย เขตดอนเมืองกรุงเทพมหานคร ฝึกให้เด็กในชุมชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยการแสดงโขน กองทุนแม่ของแผ่นดิน ชุมชนวัดอัมพวา เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร ฝึกให้เด็กๆเชิดสิงโต สามารถออกงานและมีรายได้ ในงานยังได้จัดนิทรรศการการดำเนินงานแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ต้นแบบ 12 จังหวัด อาทิ จังหวัดตรัง ศรีตรังโมเดล ปูพรมตรวจหายาเสพติด ประชากรอายุระหว่าง 12-65 ปี จำนวน 482,450 คน พบผู้เสพ 2,838 คน ผู้ค้า 998 คน โดยจัดตั้งหอผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติด มินิธัญญารักษ์ ในโรงพยาบาลศูนย์และโรงพยาบาลชุมชน ดูแลช่วยเหลือหลังพ้นภาวะวิกฤต ระยะถอนพิษยา ที่ผู้ป่วยจำเป็นต้องได้รับการดูแลทางด้านกายภาพและจิตใจ ปัจจุบันกองทุนแม่ของแผ่นดินดำเนินการก้าวสู่ทศวรรษที่ 3 ที่ผ่านมาหลายแห่งสามารถพลิกฟื้นเป็นชุมชนที่เข้มแข็งด้วยการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน เป็นพลังในการแก้ไขปัญหาและต่อยอดไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจของชุมชน